ไปไม่ว่าเอ้ยมันยุกยิกยุกยิกอยู่แถวออเดอร์โปรอ่ะ student ไป go to the moon ไปแล้ว student Hello good morning student แจมเลย
อยู่กับโปรคุณจะโชเฟกอยู่กับโปรคุณไม่มีเจ็บ อยู่กับโปรโคตรเนียนแล้วคุณจะโคตรเซียนเพียงแค่คุณมาเรียนกับโปร
Talking to the moon ฮัลโหลอา good morning student ทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่เทรดกับโปรนะ student นะมาแล้ว student คลิปแรกของปีว่ะ student แม่เป็นไงล่ะ ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงจังเลย คิดถึง student ทุกๆคนจริงๆเลยว่ะ student นะ ก่อนที่เราจะไปเทรดกันวันนี้ student ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจ กดอะไรโอ้ยกดแม่งไม่หมดอะ student เหรอกดแชร์กดไลค์กดอะไรอีกวะ subscribe กดกระดิ่งให้โปรด้วยนะ student โอเคไหมถ้าพร้อมแล้วไป
คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงสูง ผู้ใดที่กลัวความสูงโปรด sit down และศึกษาให้ดีก่อนลงทุน และโปรดใช้วิจารณญาณให้ดีก่อนรับชม โอเค thank you student.
มา student go to the moon กันละวันนี้ student มาถึงนี่ bitcoin student แดงกลืนกินว่ะ student เอาไหมล่ะ มี reject โปรกดลงเลยมาถึงไม้แรกมี rejection student โหมาถึงเป็นไงล่ะ go to the moon โอ้ย มาถึงเอาเข้ารูปแบบเลยว่ะ student นี่แนวต้านนะ student เกิดรูปแบบ price action กลืนกินว่ะ student มี rejection ด้วยว้ามาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงว่ะออเดอร์นี้ ไปไม่ว่าเอ้ยมันยุกยิกยุกยิกอยู่แถวออเดอร์โปรอ่ะ student ไป go to the moon ไปแล้ว student go to the moon ว่ะ student ลงมา student ปิดใต้แนวไป มันได้พูดจะให้รู้ควังมั่งเอาละ go to the moon ละออเดอร์นี้ student Win ใสๆ student ตามรูปแบบ price action นะเกิด price action ที่แนวต้าน student เอาได้มาหนึ่งออเดอร์แล้วเอายังไม่ทันได้เลือกคู่เงินเลย student เดี๋ยวโปขออนุญาตกดไอ้นี่ก่อนนะแหมกำลังจะเปิดคลิปอยากเท่ๆแต่ go to the moon ซะแล้ว student นะ go to the moon student เอาละ student เดี๋ยวไม้ต่อไปคงน่าจะต้องสแกนกันหน่อยนะมาถึงเราเหิมเกิมกันเกินไปนะ student ไปเรื่อยๆนะ student แหม ตรงนี้อุ้ยตรงนี้มันเป็นไอ้นี่นะ student เขาเรียกว่าอะไรอะแท่ง master bar ได้ไหม student ตรงเนี้ยแท่งใหญ่แล้วก็แดงลงมาฮะไม่ปั่นแนวก็น่าสนใจอยู่ student ตรงนี้มีแรงซื้อจากตรงนี้ช้อนไหมตรงนี้เหรอเปิดเป็น gap อันนี้ไม่ได้ student ไปไป คู่นี้เดี๋ยวไอ้ bitcoin นี่ช่างมันก่อนนะเราต้องหาแบบหนักๆอะ student ให้มันหนักๆนะแนวรับข้างล่างนี้ก็พอใช้ได้นะ student นี่ตรงนี้สวยงามน่าสนใจนะ student ตรงนี้น่าสนใจเป็นที่สุดเลยไม่ตรงนี้เลยโอ้สวยงาม student มันจะมารับแรงซื้อตรงนี้ไหมไม่รู้ว่ะเดี๋ยวแรก่อนอ่านก่อนอ่านดูว่ากราฟเขาจะทำอะไรก่อนดูพฤติกรรมมันก่อนมันยิกไปยิกมาว่ะ student เห็นแล้วก็น่าหวาดเสียวโอ้กราฟอะไรของมันนะนี่เรไม่ค่อยรู้เรื่องเลยว่ะแหม พยายามจะขึ้นนะ student trend หลักขาลงอยู่นะ student ตรงนี้มันจะขึ้นไปแล้วโดนแรงขายทุบลงมาเนี่ยมันต้องการหาแรงซื้อนะถ้ามันจะขึ้นมันก็ต้องลงมาหาข้างล่างใช่ไหม student นี่มันลงมาแล้วแต่มันลงมาแรงมากเลย student มันลงมาแรงมากเลยโอ้โหโดน rejection ดีดกลับไปที่เส้น grid นี่ตรงนี้ student นี่ตรงนี้สีเทาๆนี่เส้น grid ว่ะไปแล้วไปแล้ว ขอขยับกราฟก่อน student นี่มันลงมาว่ะ student เดี๋ยวโปรแรนะถ้าแท่งนี้เป็นแท่งแดงลงมาหาแนวนี้ได้นะโปรจะหาออเดอร์ในการเข้าไว้ได้เลยโปรบอกไว้เลยตรงนี้ student ไอ้ตรงนี้ช่างมันลบออกไปฮะนี่อันนี้ก็ขยับขึ้นไปให้เป็นกรอบที่ชัดเจน student เราได้กรอบที่ชัดเจนแล้วเราก็รอเฮ้ง่ายๆ student แค่นี้เราก็ระหว่างรอเราก็ไปแลอย่างอื่นก่อน โอ้แนวตรงนี้ก็พอจะชัดเจนนะ student ใช้ได้ป้าบเขาให้ตีรอไว้เลย student เอามาที่ไส้ตรงนี้เลยเอาเรื่องว่ะ student โปขอขยับไส้มาจนถึง doji ตรงนี้นะส่งกราฟขึ้นตรงนี้ก็ส่งกราฟขึ้นเอาละพอได้ลุ้นละ student ลงไม่มาหาแนวไม่แตะแนวว่ะ student ถ้าแตะแนวนี่น่ากดอยู่นะนี่โหแต่แนวหน่อยนึงแต่ไม่เอา student เสี่ยงเกินไปในการเข้าเดี๋ยวเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อ student นะไปแล้วผู้อื่นก่อนระหว่างรอ นี่ถ้าเป็นรูปแบบ price action ตรงนี้มาเกิดอยู่ค่อมแนวนี่รอกดขึ้นได้เลย student แต่อันนี้มันไม่หานนะเลยใจมันหวั่นไหวว่ะไม่หันกดขึ้นเลยมันเกิดขึ้นเหนือแนวตรงนี้อ่ะ student สลับกราฟไปมาจนเวียนหัวแล้วเนี่ยแหมไม่น่าเปิดมา win เลยว่ะเปิดมา win แล้วใจมันหวั่นไหวอีกแล้ว student นี่รอทะลุ student แน่ เอาไงอันนี้รอทะลุ student เอาไงนะอันนี้รอทะลุชัดเจน student มันจะทะลุไอ้ได้เลยมันเทรนหลักตรงนี้มันเป็นขาลงนะ student นี่ตรงเนี้ย เทรนตรงนี้มันเป็นขาลงนะแต่ตรงนี้มันทำมาทำยอดติดกับตรงนี้แล้ว student เอาแล้วเฮ้ย มันจะลงว่ะ student มันจะลงให้ได้เลยว่ะ student ไปเรื่อยๆโปรตีแนวตรงนี้ไว้โปรเอาแดงเข้มเลยกูไว้มึงอยากขึ้นมานะกูตบเลยไอ้ ขู่ student นี่เป็นไงล่ะนี่ตรงนี้อยู่ใต้ไส้เหรอเดี๋ยว bitcoin คอยนานเลยว่ะ student มาคอยข้างล่างแล้วกัน bitcoin คู่เงินของ bitcoin คอยนานเกินไปแล้วโอ้โหเท่าไหร่แล้วนี่ student 30,000เนาะโอ้โห30,000แล้ว โอ้ย คู่ GJ จะทะลุแล้ว student เอาละเอาละ ได้เจ็บกันบ้างละตรงนี้ student แนวขวางคือไส้อันนี้ใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมเอาตรงนี้ละกันตรงนี้ แนวขวางของเราสีเขียวไว้มันจะขึ้น เอาละ student ร้อยจบอันนี้ไปก่อนเอาไว้ข้างหน้าเลย เดี๋ยวค่อยมาแลใหม่ อันนี้ก็ทะลุว่ะ student เอาละโอ้ย ชงคนให้ฉันเลือกเอา เลือกเธอก็ต้องตัดเขา แล้วเราจะเลือกคู่ไหน <laughs> เลือกคู่ไหนดีโว้ย student โว้ย หาก่อน student โอ้โหอันนี้ไม่ได้แล้วคู่นี้ไม่เอาแล้วลงไปแรงโอ้โหนี่ก็ลงมารับแรงซื้อโอ้โหไม่ได้สักคนเลย student จะจับปลาสองมือไม่ได้สักกระตัวเลยปลา โอ้ยนี่ก็ พ้นแนวมาแล้วอันนี้ก็ลงมาลึกเกินไปเดี๋ยวหาก้นบ่อมันก่อนโอ้โหไม่มีก้นบ่อเลย student หาไปเถอะ ไปที่เดิมอย่าไปขยับไปเยื่อนมันแม่ตรงนี้ว่ะ student มัน หยับขึ้นไป student หยับขึ้นไปคิดเนื้อเลยคิดเนื้อเลยสีเขียวไว้สีเขียวไว้มันจะทะลุไง student แต่แรงซื้อสู้อยู่อุ้ยแรงขายเอาว่ะแรงขายเอาว่ะกลับสีกลับเหมือนเดิมเลย student พอแรงขายเขาเอาว่ะเอาละ student เพราะว่าตรงนี้ต้องมีประเด็น student นี่ใช่ตรงนี้ใช่ไหม มโนแป๊บ student ไม่ได้ว่ะเลยว่ะ student เอาไว้ที่เดิมก่อนไว้ที่เดิมไปขึ้นมาเหนือเส้น grid มี reject กดลงโอเคเหนือเส้น grid นะขอเหนือเส้น grid ถ้าไม่ขึ้นถึงเส้น grid โปไม่กดนะ แม่หยับหยับบ่า ไม่ถึงโอ้ย ไม่ถึง student เราก็ไปแลคู่อื่นแหละถ้ามันไม่ได้เราก็ไปแลคู่อื่นเราจะไปเสียเวลาทำไมอ่ะ student นี่เอาละเอาละ student มันจะเอาไว้ได้แหละไอ้ตรงเนี้ย student trend line ระยะสั้น นี่เป็นไงล่ะ student วิชาก๊อปปี้ไม่ได้ว่ะอุ้ย เอาเรื่องว่ะ student มี reject ไหม reject กดขึ้นเลย มีไปแล้วนะขอลงอีกทีแจ็คขึ้นแจ็คขึ้น กดไปแล้ว student เอาละเอาละเทรนมันเป็นขาลงโอ้โหลงแรงว่ะ student ลงแรงเอาว่ะได้ลุ้น student ขึ้นไหมขึ้นไหมโอ้โหแรงขายสู้แรงขายไม่ได้ว่ะ student แรงขายกดเอาแรงซื้อแรงซื้อสู้อ่ะสู้ยังสู้ได้ student ไป go to the moon ไปโอ้ย go to the moon student วันนี้เราต้อง to the moon นะโอ้ไม่ถึง the moon ถึงไม่ the moon เนี่ยขึ้นว่ะ student อย่านะแรงขายหมดไปก่อน กั้นหายใจ student โอ้โหแทบหยุดหายใจตรงนี้ student แทบหยุดหายใจตรงนี้ โอ้ย โอ้ยได้ go to the moon ก็วันนี้แหละ student ไม้ที่สองของเราก็ win ไป student เกิดรูปแบบกลืนกินเขียวกลืนกินนะแต่ไม่ได้สมบูรณ์แบบอะไรหรอกแค่แรงซื้อมันมากกว่าแล้วก็เหนือแนวไอ้แท่งนี้นี่เขียวใหญ่ตรงนี้แท่งแรงซื้อตรงนี้นะ student แล้วก็มีเส้นขีดรองรับอยู่แล้วก็ลงมามี reject ตรงแถวเส้นขีดเรากดขึ้น student โอ้ย โอ้ยใจหายว่ะวันนี้ได้ไป25โอ้ได้มาตามเป้าแล้ว student 50 เหรียญจบงานและโอ้โห คลิปสั้นหลาวันนี้ student ไม่หายคิดถึงแหละ ไป student พอแล้วได้ตามเป้าของเราแล้ววันนี้2ออเดอร์ลุ้นกับตายวันนี้ student แหมมันไม่ให้หายอึดหายใจอะไรเลย student เลยเอาโอเค student วันนี้ก็เท่านี้แหละ student นะพอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้โปรแบรี่คนนี้ด้วยนะ student เพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเอง student เอ๋ยก็อย่าลืมแชร์ให้หนักๆนะแชร์ให้เยอะๆให้โปรด้วย student นะและคอมเมนต์นะคอมเมนต์มาบอกโปรทักทายโปรด้วยนะ student โอเค Please stand up Thank you student see you again next time Go to the moon โอ้ยสุดยอดว่ะเสียงเงียบเสียงแง่งว่ะโอ้เดี๋ยวนี้ว่ะไม่ได้ปักไม่ได้ผ่อนว่ะ
เรียนกับโปรเข้าใจง่ายเรื่องการเทรดเข้าใจได้เรื่องกราฟจะเป็นเรื่องสนุก Student โปรไปกับโปรเริ่มต้นเทรดไปกับโปรอยู่กับโปรมีแต่ความสุขโปรไม่ได้โม้โปรมีเทคนิค มีแต่บันเหยื่อและอีกเป็นสิบโปรแบรี่การันตีความมันพมริตแบงค์พันให้กูเป็นปึกปึก Yeah.